สวัสดีครับวันนี้พาชมบรรยากาศนะครับเส้นทางไปทำงานนะครับ รอยต่อระหว่างนครพนมกับสกลนครครับวันนี้โอ้อากาศเย็นลงอย่างฮวบฮาบนะครับ วันสองวันมานี้นะครับตอนค่ำตอนเย็นจะมีลมพัดแรง นะครับส่วนตอนเช้าเนี่ย หมอกลงนะครับจะเห็นเป็นสลัวสลัวใช่ไหมครับ มองไปนะครับเป็นหมอกลง ผมก็หนาวอยู่นะครับวันนี้ไปแต่เช้านะครับ อันนี้ผ่านหน้าโรงเรียนบ้านหนองบึงนะครับ ตอนนี้เวลา 7 โมงนะครับ 7:10 น.เนี่ย หมอกเริ่มจางลงนะครับมีแสงพระอาทิตย์ขึ้นนะครับแต่ความหนาวเย็นก็ยังหนาวอยู่นะครับตอนนี้ ขับรถนะครับภาพสายหน่อยก็กราบขออภัย เพื่อนพี่น้องด้วยนะครับ บรรยากาศดีทีเดียวนะครับชนบทของนครพนมของเรา วันนี้ นะครับวันนี้ ชาวบ้านจะไปทำงานนะครับ ช่วงนี้ก็จะแห้งนะครับอากาศก็จะแห้ง ตอนกลางคืนก็ชื้นด้วยหมอก พอกลางวันก็แดดก็จะแห้งนะครับ การเดินทางสะดวกครับไม่เหมือนหน้าฝน หน้าฝนก็จะนั่นหน่อยครับแฉะ แต่คนทางถนนทางก็ดีกว่าวัวครับ วัวก็ยังไม่ได้ออกจากคอกนะครับ เจ้านี้ล่ามอยู่กลางทุ่งนาแล้ว นี่ครับออกจากคอกแล้วเจ้านี้ น้องวัวของเรา โอ้ใครช่างจอดรถอย่างนี้เนาะ โค้งพอดีเลยอันตรายมากนะครับ ถ้าเขาเหวี่ยงมาจากทางนี้ก็จะเอตูดเลย นั่นใช่ไหมคันนี้มาพอดี เบรกทันไหมเอ่ย <laughs> โอ้ย จอดรถอย่างนี้ครับทำไปได้รถคันนี้ได้จอดเลยครับได้ผ่อนเลยนะมันมีสวนเข้ามาอีกด้วย หนึ่งคัน อันตรายครับอันตราย ไม่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่งนะครับจอดรถแบบนี้ วางเฝือกให้กับเพื่อนเลยนะครับ ต้องเห็นใจคนที่ใช้รถใช้ถนนด้วยกันด้วย นะครับเอาอันนี้ บรรยากาศดีทีเดียวเลยครับเพื่อนๆ เปลี่ยนบรรยากาศมั่งนะครับจากเกษตรขุดดงขุดดินมาดูบรรยากาศ อิริยาบถนะครับของชนบทแห่งหนึ่งนะครับตอนนี้ยังเป็นเขตของนครพนมอยู่นะครับ นี่ครับปลูกดอกทองอุไรสวยงามทีเดียวออกดอกเหลืองอลาม แล้วก็ พอข้ามลำห้วยนี้ไปก็จะเป็น อาณาเขตเริ่มจะเป็นของสกลนครแล้วนะครับข้ามสะพานตรงนี้ไปสะพานเล็กๆตรงนี้ นั่นจะเป็นจุดเชื่อมต่อชายแดนนะครับ ระหว่างสองจังหวัด นะครับข้ามสะพานนี้แหละ ไปก็จะเป็นที่นาของ ชาวตำบลด่านม่วงคำนะครับอำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนครนะครับ ติดกันกับอำเภอวังยางอำเภอนาแกอำเภอ ปาปากนะครับ อำเภอพลนาแก้วนะครับปาปากไม่ติดนะโคกศรีสุพรรณติดวังยาง มีพลนาแก้วติดปาปากนะ บรรยากาศดีทีเดียวครับตรงนี้ถ้าภาษาอีสานแถวบ้านนี่เขาเรียกทามครับ ทามก็จะมีพวกป่าไผ่ ไม้ทาม พวก ต้น จานนะครับดอกจานบัน แล้วตามท้องนานี่แหละนะครับ ก็จะขึ้นนะครับตรงทาม มะกอกน้ำอะไรพวกนี้นะ ส่วนโคกก็จะเป็นพวกไม้ประดู่ไม้เต็งไม้ลังนะครับ พื้นที่แถวนี้ก็จะ เป็นทั้งทามและโคกนะครับ ก็จะได้คนละอิริยาบถนะครับ ปลาก็ไม่เหมือนกัน ปลาโคกปลาทามก็จะ บางชนิดก็ไม่อยู่ในโคกนะครับอยู่ทามอย่างเดียวบาง ปลาโคกก็บางชนิดก็ไม่ค่อยได้ลงไปน้ำทาม เป็นลุ่มน้ำก่ำนะครับ ที่ระบายน้ำจากหนองหาน ไปลงแม่น้ำโขงนะครับที่อำเภอธาตุพนมนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่อำเภอพลนาแก้วนี่แหละนะครับ ผ่านมาเป็นตะเข็บ นะครับสองฝากฝั่งระหว่างพลนาแก้วกับโคกศรีสุพรรณ ทะลุมาที่อำเภอวังยางกับโคกศรีสุพรรณ นะครับแล้วก็วังยางกับนาแกนะครับ ก็เลยผ่านนาแกไปธาตุพนม ก็จะไปลงน้ำโขงนะครับ สำหรับ ลำน้ำก่ำลำน้ำสาขา ของหนองหานของน้ำโขง อีกลำน้ำหนึ่งนะครับ ก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของคนในละแวกนี้นะครับในการ จับปูจับปลาทำมาหากินทำการเกษตรนะครับ เป็นที่ราบลุ่มอุดมสมบูรณ์นี่ครับนี่เป็นทามนะครับ จะไม่มีไม้เต็งไม้หลังนะครับจะไม่มี จะมีต้นว่านะครับว่าทามก็จะเม็ดเล็กๆนะครับ ส่วนว่าโคกก็จะเม็ดยาวๆเป็นบงลี กินได้ทั้งสองว่านะครับเมื่อก่อนตอนผมเป็นเด็ก เก็บกินเนี่ย ตอนนี้ก็จะมาบรรจบกับถนนเส้น โคกศรีสุพรรณพลนาแก้วท่าแร่นะครับพลนาแก้วโคกศรีสุพรรณเส้นนี้ ผมก็จะมาบรรจบอยู่ตรงนี้ผมออกมาจากอำเภอวังยางนะครับ นี่ครับไปโคกศรีสุพรรณซ้ายพลนาแก้วขวา เนื่องจากว่าผมทำงานอยู่พลนาแก้วผมก็ไปขวาครับ ไปสกลนคร 47 กิโลนะครับถ้าไปทางโคกศรีสุพรรณก็เท่าๆกันนะครับประมาณนี้40 กว่ากิโลเหมือนกัน บวกลบ นะครับประมาณ2 กิโล เดี๋ยวผมจะแวะใช้บริการนะครับปั๊มน้ำมันที่ผมใช้บริการทุกวันนะครับผม เป็นปั๊มแบรนด์สีเขียวนะครับแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่ มีหลายปั๊มที่เดียวนะครับในอำเภอพลนาแก้ว สีก็สวยสดใสน่าเข้านะครับ สีเขียวนี่ผมชอบมากนะครับเข้าไปแล้วบรรยากาศดี เย็นใจ โอเคเดี๋ยวจะเติมน้ำมันดีเซล ของเราก่อน เติมทีนึงก็ประมาณ1,000ครับ ก็วิ่งนู่นวิ่งนี่ได้ประมาณ 3-4 วันก็หมด <laughs> พอเราไปตลอดนะครับ ราคาน้ำมัน วันนี้ลิตรละ33 บาทนะครับเนื่องจากอยู่ไกล ไกลแหล่งผลิตน้ำมัน <laughs> ก็จะแพงหน่อยสกลนครนครพนม นะครับ30 1,000 บาทครับ
1,000 บาทนะคะ
ครับผม สแกนนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับเดี๋ยวผมจะใช้โทรศัพท์สแกนน้ำมันก่อนครับ ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ